ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการชุมชนคนแกร่งนะครับทางททบห้าเวลาเย็นๆอย่างนี้นะครับห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นเป็นต้นไป ผมวันนี้ครับผมได้รับข้อมูลจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนว่ามีชุมชนแห่งหนึ่งครับที่บริเวณเขตสะพานสูงเนี่ยเขาทำกิจกรรมร่วมกันครับเข้มแข็งมากเลยโดยร่วมกันจากกิจกรรมการเลี้ยงปลาครับอยู่แถวถนนกรุงเทพกรีฑานี้เองนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินหาอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับชุมชนแห่งนี้นะครับนอกจากการเลี้ยงปลาแล้วนี่ผมยังรู้ข้อมูลมาอีกว่าทำกิจกรรมหลายอย่างทีเดียวนะครับตอนนี้รวมตัวกันเข้มแข็งมากนะครับไปไม่ถูกเหมือนกันอ้าว คุณลุง ผมกำลังจะไปกลุ่มเลี้ยงปลานี่นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรกลุ่มที่ไหนอย่างไรนี่พอรู้ไหมครับเนี่ย
กลุ่มชุมชนบ้านม้าเกาะบนครับ
อ๋อชุมชนบ้านม้าเกาะบนนะครับที่เขาเลี้ยงปลาหลายๆ
ครับ
หลายๆชนิดนั่นนะครับ
ครับผม
อ๋อนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เอาไปให้ปลาครับ
ให้ปลาด้วยอ้าวพอดีเลยนะครับมาสองคนนะพาผมไปหน่อยไกลไหมเนี่ยจากเนี้ย
ครับ ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ
อ้าวดีดีพาผมไปหน่อยครับ
ครับ
ไป โอ้ยถนนนี่น่าเดินตกจริงๆเลยเนี่ย แม้อะไรจะโชคดีป่านนี้นะเนี่ยวันนี้สมาชิกกลุ่มเลี้ยงปลาเขานัดหมายกันมาถางทำความสะอาดบริเวณปากบ่อปลาผมเลยได้พบกับสมาชิกด้วยครับ ทำให้ผมรู้ว่าการรวมตัวกันเลี้ยงปลานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งของชาวบ้านชุมชนบ้านม้าเกาะบนในบริเวณเขตสะพานสูง
อันนี้เห็ดขอนขาว
ทั้งการเพาะเห็ดขอนขาวการออมทรัพย์ว่ากันเฉพาะเรื่องปลามีสมาชิกลงหุ้นกันถึงเจ็ดสิบเจ็ดหุ้นรวมเงินเกือบ หนึ่งแสน บาทปลาที่เลี้ยงก็จะเน้นปลาเบญจพรรณทั้งปลาสวายปลานิลปลาตะเพียนเป็นปลาที่กินพืชดูๆแล้วปลาเหล่านี้ก็น่าจะเป็นปลาเจเลยนะครับเอ๊ะแต่ไม่ยักจะเจอน้องปลาบ้างนะครับเนี่ย เลี้ยงกันแบบธรรมชาติแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นปลาปลอดสารพิษการที่เขารวมตัวรวมใจกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆมากมายแบบนี้เพราะเขาได้เรียนรู้การจัดทำแผนชุมชนและค้นพบว่าชาวบ้านกว่าหกสิบหลังคาเรือนในชุมชนของเขายังมีปัญหาและความลำบากอยู่ เพราะบางคนมีรายได้ไม่แน่นอนทำให้เกิดการหารือกันว่าจะมีทางออกอย่างไรได้บ้างสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนครับ เห็นกิจกรรมของชุมชนที่นี่มีเยอะเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงปลานะครับ ทำสหกรณ์อีกนะครับ ข้างๆก็เห็นบอกว่ากำลังจะถางหญ้าปลูกผักปลอดสารพิษ มีเห็ดด้วยนะครับทำเห็ดด้วยนี่ผมเอ๊ะผมอยากรู้ว่ากิจกรรมมันเยอะแยะมันเกิดขึ้นมันมีปัญหาอะไรมาเก่า
ครับ
ซิปก็มีงบประมาณอยู่ประมาณ แสนกว่าบาทมาทำงานแผนแม่บทชุมชนเราก็รับผิดชอบประมาณเจ็ดชุมชน
อืม ครับ
ลงพื้นที่ประมาณเจ็ดชุมชน โดยลงพื้นที่กับแฟนนี่แหละค่ะเพราะแฟนก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในโครงการตัวนี้ด้วย
อืม อ๋อแฟนเป็นกรรมการตัวเองเป็นเลขาอ่าอ่า
ไปทำงานร่วมกัน ค่ะ ก็ ลงทุกชุมชนเรียกชาวบ้านมาร่วมประชุมพบปัญหาทุกอย่างเลยคือปัญหาว่างงานปัญหายาเสพติด
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาที่ว่ากลุ่มแม่บ้านเนี่ยนั่งนั่งนอนนอนไม่มีอาชีพ
อ๋อ
พอพ่อบ้านตกงานแม่บ้านก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยถามว่า อยากมีอาชีพไหมถามชาวบ้านเลยนะ
อืม ครับ
ทุกชุมชนเขาก็อยากมีถามว่าถ้าอยากมีเนี่ยอย่างสมมติว่าเวลาคุณดูทีวีหรือคุณทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยคุณนั่งประดิษฐ์ดอกไม้หรือว่าทำงานที่ผู้หญิงทำเนี่ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วได้สักห้าสิบบาทนี่คุณอยู่ได้ไหมคือเรายกตัวอย่างน้อยๆก่อน
อืม ครับ อ๋อ อืม
เขาบอกอยู่ได้พี่พามาหน่อยสิบอกโอเคเดี๋ยวจะจัดตั้งกลุ่มให้
ครับ อืม
แล้วก็ถามว่าแต่ละชุมชนเนี่ยอยากได้อะไรเขาก็บอกโครงการมาแต่ละโครงการเราก็เขียนโครงการนำเสนอ
อ๋อ
เพื่อเสนอซิปแล้วก็เสนอสกสขในเขตพื้นที่เพื่อที่จะได้มีงบประมาณลงมาให้แต่เราก็ไม่ได้หวัง
ครับ อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะงบประมาณตัวนี้
ครับ
เราก็เลยหันกลับมาดูของเรา เราก็มานั่งพัฒนาว่ามาคุยกับในกลุ่มเล็กๆก่อนประมาณ สี่ห้า คนว่าเราจะทำตรงนี้ก่อน
อืมทำที่ที่บ่อปลานี่เหรอครับ
คือ ค่ะ
อ๋อ
มาทำตรงนี้ก่อนว่า
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยให้ชุมชนอื่นเขาเห็นเราก่อนก่อนที่เราจะไปสอนเขาถูกไหมคะ
อืม ครับ
เราก็มาเริ่มต้นจากการเพาะเห็ดขอนขาว
อย่างแนวความคิดเนี่ยนะครับของยีจูนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับว่าชวนชาวบ้าน มาทำปลาร่วมกันนะครับเอ๊ะมันอยู่ๆนี่ปลามาในน้ำมันก็มองไม่เห็นนะอย่างผมเนี่ยมองไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับอัตราเสี่ยงมันก็เยอะนะครับอีกอย่างมาเลี้ยงในเมืองด้วยถือว่าเป็นในเมืองนะครับในเขต กรุงเทพมหานครด้วยอย่างนี้นะครับ ชาวบ้านตอนแรกเขาคิดยังไง
พออันนี้มาก็มาชี้แนะว่า ปลานี่เราเลี้ยงเนี่ยสมมุติว่าเราปล่อยไปแสนตัวเนี่ยเราคิดตัวละบาทผมว่าคิดตัวละบาทเราได้เท่าไหร่
ครับ
เราได้แสนบาทพอปลาโตเริ่มจะได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปสอบถามตลาดว่าตอนนี้ประประมาณปลาเนี่ยกิโลละเท่าไหร่
อืม
สมมติว่ายี่สิบบาทเนี่ยเราตีแค่สิบบาท
ครับ
ตีสิบบาทแล้วแสนตัวเนี่ย เราได้เงินเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
ลองคูณดูฮะ
โอ้
ก็ชี้แนะให้ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ย
อ๋อแสดงว่าตอนแรกนี่คือไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมารวมตัวกันเลยแสดงว่ายีจูนี่ต้องไปคำนึงถึงการตลาดซะก่อน
การตลาดนะต้องไปดูตลาดก่อน
ไปดูตลาดแล้วก็เอาแผนมาเล่าให้ชาวบ้านเขาฟัง
ไปดูตลาด ครับ
พอเขาเห็นภาพพจน์เนี่ย เขาก็ยินดีที่จะมาช่วย
ครับ
นะครับเออด้วยความสมัครใจ
สมัครใจตอนนี้บางคนก็จะเอาถึงสามหุ้นห้าหุ้นสี่หุ้นอะไรเนี่ยก็ธรรมดาผมบอกว่าเอา
อืม อ๋อ
เอาคนละหุ้น
แค่คนละหนึ่งหุ้น
อ๋อลงกันยังไงครับหุ้นหุ้นผมผมยังไม่เข้าใจว่า
อ่าหนึ่งหุ้น อ่าหุ้นละหนึ่งพันบาท
หุ้นละหนึ่งพันบาทหมายความว่าตอนแรกเนี่ยนะครับ
อ่าหุ้นละหนึ่งพันบาท
สมาชิกที่นี่ จะร่วมกันเลี้ยงปลาเนี่ยต้องมาลงหุ้นกัน
ครับต้องลงหุ้นกัน
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่หุ้นครับ
เก้าสิบเจ็ดหุ้นค่ะ
เก้าสิบเจ็ดหุ้นกี่คนครับ
ค่ะ ยี่สิบสี่คน
เห็นมีบ่อเขียวๆที่ว่านี้นะครับนี่บ่อสำหรับซื้อปลามาอนุบาล
อนุบาล
อ่าอนุบาล
ใช่
นะครับ เลี้ยงกันนานไหมอนุบาลปลาบ่อนี้
ประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ
สามสี่ เดือนปลาถึงจะโต
ค่ะ
ปลาที่เลี้ยงมีอะไรบ้าง
ก็มีปลานิลสามแสนตัวปลายี่สกเจ็ดหมื่นปลาตะเพียนห้าหมื่นแล้วก็มีปลาจาระเม็ดปลาแรดแล้วก็
อ๋อ
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมรวมกันประมาณสองหมื่น
โอ
รวม้แล้วสี่แสนกว่าตัวค่ะ
สี่แสนกว่าบ่อเล็กๆนี่นะครับโอ้
ค่ะ
อ่า
โหสงสัยนอนแออัดเหมือนเหมือนคุกแน่เลยเหมือนคุกอ่ะ
คือ
<laughs>
คือปลา
คุกเขานอนกันเนี่ย
คือปลาตรงนี้เราจะแยกนะฮะ
ครับ
จาระเม็ดเนี่ยปลาทับทิมแล้วก็ปลาแรดเนี่ยคือเราจะไว้เลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่าต่อไปผมก็จะคิดว่าจะทำลูกปลาเองด้วยในนี้
ครับ อ๋อ
อ่า
อืมเป็นกลุ่มส่วน
เพราะ
จะตั้ง
เป็นกลุ่ม
มากเขาเรียกว่ากลุ่มปลา
กลุ่ม
อ่าเป็นกลุ่ม
เบญจพรรณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นกลุ่มปลา
อ๋อ เอาล่ะพอเลี้ยงตรงนี้ถือว่าเป็นการอนุบาลไว้ตอนแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่บ่อใหญ่นะครับบ่อใหญ่นี่แหละครับอันนี้ อันเป็นสมาชิกเป็นฝีมือของกลุ่มชาวบ้านที่มารวมลงหุ้นกันนะครับเก้าสิบเจ็ดหุ้นที่ว่านี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
บ่อใหญ่เนี่ย เลี้ยงปลานี่ปลากันมีจำนวนมากขนาดไหนครับ
อันนี้ไม่ทราบจำนวนแล้วค่ะ
อืมตอนแรก
เพราะว่ามันออกลูกออกหลานด้วยแล้วเพราะโตปุ๊บเนี่ยมันจะออกลูกออกหลาน
อ๋อ
ค่ะ ก็มีปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกปลาสวาย
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ก็บอกจำนวนไม่ได้
ปลาสวายที่ซื้อมาตอนนี้ห้าแสนอยู่ในบ่อนี้
ห้าแสนตัวนะครับโอ้โหเอ๊ะดูทำไมมันแน่นิ่งเหลือเกินนะครับจู่ๆนี่มันเงียบไปหมดเลยนะครับเหมือนเหมือน
ห้าแสนตัว ห้าแสนตัว อ่า อ่า
มันไม่มีปลา
กับนี่ดูฮะมองไปข้างหลังนี่มันเงียบไปหมดเลยไม่เหมือนมีปลาเลย
ครับ อ่า
เวลาพักผ่อนไหมคะ
มันจะเงียบ
อ๋อปลาพักผ่อนนะฮะอ๋อครับอืม
<laughs> มันกินอาหารกันช่วงเช้ามืด
อ่า ถ้าเรามีอาหารมาลงแล้วมันจะลอยมันจะ
ครับ
จะลอย
ดิ้นจะโดดมาหมดอ่ะ
อ๋อเอาล่ะครับฟังดูแล้วนะครับบ่อเนี่ยมีเนื้อที่ไม่รู้ว่ากี่กี่กี่ตารางวากี่ไร่นะครับบ่อเฉพาะบ่อ
ฮะ อ๋อเนื้อที่นะฮะประมาณห้าไร่
ห้าไร่นะครับแล้วก็เลี้ยงปลาอยู่ประมาณ
ห้าห้าไร่
ห้าแสน ตัวนะครับโอ้ยดูจิตรกรรม
ครับ
ห้าแสน ตัวเนี่ยแสดงว่ามีการบริหารจัดการในหมู่สมาชิกนะครับยี่สิบสี่
อ่าอ่ะ
คน
อ่ะในนี้มันห้าแสนเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าร่วม
เฉพาะสวายนะคะ
มันเพราะสวายนี่ไม่
โอ้เหรอครับ
เฉพาะเฉพาะสวายนี่ไม่ได้เข้าร่วมตัวอื่นเนี่ยโอเค
ได้เข้าร่วมไม่ได้ ไม่ได้เข้าร่วมผมเลี้ยงไว้ก่อนแล้ว
เพราะว่าสวายนี่เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ก่อนแล้ว
อ๋อครับถามต่อนิดนึงเห็นปลานี่มันมีจำนวนมากเลยนะครับมันต้องมีคนดูแลนะครับไม่รู้ว่าแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างที่ทำกัน
จัดเวรยามหาอาหารให้ตอนนี้ก็จะมีอยู่
อืม
วันละสองคนต่อ ไปเก็บผักเก็บอะไรพวกนี้นะ
ไปซื้อเขาไหมพวกอาหารเนี่ย
ส่วนมากจะไม่ต้องซื้อ
อ๋อแล้วก็เอามาโยนลงบ่อ
นะ
ให้ปลากินไปนะครับ
ครับ
แล้วอย่างอื่นนะครับอาหารอย่างอื่นล่ะเราให้อะไรเขาบ้าง
ก็มีรำมั่ง
เศษข้าว
แล้วก็
เศษข้าว
อาหารบ้าง
อื ถามยีจูหน่อยครับวิธีการดูแลปลาเห็นว่าเลี้ยงกันมานานแล้วยีจูเลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
นะครับมานานแล้วนะครับใช้ภูมิปัญญาหรือไปศึกษาความรู้มาจากไหน
เรียนเรียนไปก็เราก็จะได้จากตัวปลามาเนี่ย
โอ
อ่า
้
มันจะบอกสภาพ
ครับ
คือเลี้ยงไปเนี่ยเราจะมองเห็นชัดว่ามันยังไงอะไรไงเนี่ยเราจะสังเกตดู
ครับ
สิบวันเนี่ยเราจะต้องดูเลยว่าปลาเนี่ย พอกินอาหารไปแล้วเนี่ยมีอาการไงบ้าง
อืม
มัน แบบว่าพอเรากินแล้วถ่ายออกหมดไหมหรือว่าติดเป็นสายยาวไปอย่างเงี้ยคือถ้าติดอย่างนี้เราต้องอาหารแหนเนี่ยให้มันกินให้มันถ่าย
ครับ อืม
มันจะถ่ายออก
ครับ
แก้โรคของมันเอง อ่าเราก็ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรอ่ะ
อืม
แล้วก็น้ำเราก็ต้องดูด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็มันมีกลิ่นหรือเปล่าหรือน้ำเนี่ยมันใสถ้าปลาน้ำใสเนี่ยมันจะไม่โตเราต้องพยายามทำให้น้ำมันเขียวขึ้น
โอ้ โอ
อ่ายิ่งเขี้ยวมากยิ่งดี
ทำยังไงให้น้ำเขียวเนี่ย
คือถ้าเขียวเนี่ยต้องใส่ใบผัก ใส่ใบผักให้เยอะ
โอ
แล้วก็เอารำหยาบเนี่ยมาลง
้ ครับ
เอารำหยาบมาลงในในบ่อเนี่ยประมาณ สิบห้าวันหรือยี่สิบวันน้ำก็เขียวละ
อื
น้ำจะเขียวแล้วนี่ผลประโยชน์มันจะเกิดตามไปด้วย
มครับ อืม
พอน้ำเขียวดีแล้วเอารำลงเนี่ยมันจะเกิดกุ้ง มันจะเกิดมาธรรมชาติมันเอง
โอ้ โอ้
ทุกปีผมจะต้องได้ทุกปีอ่ะปีช้อนเช้าหนึ่งก็ยี่สิบโลสิบโลเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะ
กุ้งนี่นะครับ
กุ้ง
ฮะกุ้ง
ในบ่อนี่นะครับโอ
ฝอย
ครับ
้ก็ได้ไปขายอีกนะครับได้อาหารการกินอีก
ก็ได้ไปขาย ครับ
โอ้เป็นการเป็นการเป็นวัฏจักรหมุนเวียนในสภาพแวดล้อมของของบ่อของบ่อปลานะครับ
ครับ ครับ จากนั้นแล้วเนี่ย พอเราปล่อยแล้ว พอปลานี่เราต้องคำนวณดูว่าเออปลาเราเนี่ยมันจะได้เกณฑ์อย่างกี่ตัวโลอ่าเราก็ต้องดูกี่ตัวโล
อืม ครับ อืม
พอนั้นเราก็ต้องเอาอวนเนี่ยลง
ครับ
เอาลงล่างมาเอาเราก็เอาขนาดเอาตาเจ็ดเอาตาเจ็ดลงไปดูปลาก่อน
ตาเจ็ดหมายความว่าไงอวนนี่ก็คือว่า
อ่า อวนเนี่ยตา
ขนาด
ตาเจ็ดนิ้วหรือเจ็ดเซนติเมตร
ตาเจ็ด เจ็ดเซนนะ
เจ็ดเซนนะครับ
เจ็ดเซนฮะอ่าพอเจ็ดเซนเนี่ยมัน
อ๋อ
มันติดปลา ปลาเล็กแล้วเนี่ยมาปลาใหญ่ไม่มีก็เรียกว่าปลาเรายังไม่โตเท่าที่ควร
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าว่า พอมันอีกประมาณสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราจะคำนวณได้เลยว่าเราต้องเร่งอาหารแล้วตอนนี้
ครับ
เราต้องเร่งอาหารว่าประมาณสองเดือนเราต้องต้องลากเราต้องระดมอาหารเลยตอนนี้
อ๋อครับอืมครับ
เราต้องเร่ง เร่งขึ้น ทีนี้เราก็เอาอวนมาคัดใหม่อีก
อืม
อ่าเอาตาสิบเลยทีนี้เราเอาตาสิบตาสิบอวนเนี่ยตาสิบมาลากดูถ้ามันติดตาสิบเยอะเนี่ยแสดงว่าปลาเราโตแล้วเราก็แยกเลยทีนี้เอาตาสิบลากเลยตัวตัวเล็กเอาไว้ก่อน
ตาสิบ อืม อ๋อ ครับ
อ่าปีหนึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ปีนึงจะได้ถึงสี่ครั้ง
สี่ครั้งโอ้โห
สี่ครั้งอย่างน้อยนะสี่ครั้ง
จับปลาสี่ครั้งนะครับ ในบ่อที่เป็นชาวชุมชนมาช่วยกันเลี้ยงเนี่ยนะครับตั้งใจไว้ไหมครับว่ากี่เดือน ถึงจะจับกันรวมทั้งหมด
ก็ถ้าร่วมใจกันจริงๆนะผมว่า <coughs> แปดเดือนเนี่ยผมว่า จะจับจับลงมาจับ
จะจับกันแล้วนะครับอ๋อตอนนี้อีกไม่กี่วันก็จะแปดเดือนแล้วเดี๋ยวคงได้จับกันนะครับ
<laughs> อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องในชุมชนนะครับที่จะได้มีรายได้กันจากบ่อปลาแห่งนี้นะครับ
ครับ
ยีจูมีการคำนวณไหมครับว่าหลังจากถ้าสมมติว่าจับที่บ่อนี้แล้วเนี่ยจะคำนวณคาดการไว้จะได้เงินเท่าไหร่
ก็คำนวณไว้คร่าวๆผมก็ลงชาร์ตแผ่นชาร์ตไว้ให้ชุมชนทุกคนเนี่ยสมาชิกดูนะแต่
ครับ
เท่าไหร่วันนั้น
อืม เท่าไหร่พี่เก๋จำได้ไหม
สามสามล้าน
กว่า
สามล้านกว่า
สามล้านอ่า
ค่ะ
โอ้ยลงทุนไปหนึ่งแสนนะครับฟังดูตอนแรกนะครับเพราะว่าปล่อยปลาเนี่ยนะครับตัวแสนนะครับแล้วก็ลงหุ้นกันมาอีกนะครับสามล้านกว่ามันไม่เบาเลยนะครับแล้ว
สามล้านก็กว่า แต่ อ่า สามล้านนี่มันมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะเราคิดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ครับ
อ่า
เพราะเราต้องเผื่อนกมันจิกไปแล้วก็เผื่อตายเผื่ออะไร
เผื่อตายเผื่ออะไรไปเนี่ยปัญหาเราต้องเผื่องั้นสมาชิกจะหมดกำลังใจผมจะตัดทิ้งเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
โอ
ผมจะตัด้ทิ้งเลย
ครับ
ส่วนนั้น
คือถ้าได้เกินนั้น
อืม
ถ้าได้เกิน
พวกเราดีใจ ค่ะ
คือทำให้เขาดีใจ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าต้องให้เขาเห็นไปทีละนิดละนิดละนิด
อ๋อครับแล้วชาวชุมชนเชื่อเลยครับว่ามองไม่เห็นนี่ผมก็ไม่รู้เนี่ยอย่างมองไปนี่น้ำมันแน่นิ่งเนี่ยโอ้ยเงินสามล้านลอยอยู่ในนี้เหรอบุ๊กอยู่ในนี้เนี่ย
อ่า อ่า
ชาวบ้านเชื่อเหรอ
ก็เขาก็เห็นแล้วนะที่ผมเลี้ยงที่ผ่านมานะผมก็เลี้ยงก็ดักทั้งปีเลยเนี่ยปลาเนี่ย
อ๋อ
ดักไข่ตีอวนขึ้นมั่งอะไรมั่งเขาก็เห็นผมได้ได้ผมมีตลอดตอนช่วงนั้น
อ๋อ แสดงว่าชาวชุมชนนี่เชื่อใจในฝีมือของยีจู ที่
ก็มีส่วน
ที่ทำเงินได้ส่วนหนึ่ง
อ่ามีส่วนนะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีกิจกรรมร่วมหรือเปล่าเพราะเขามา
ครับ
นี่
มีส่วนร่วมในการให้อาหารปลามาพัฒนาบ่อมาทำอะไรนี่นะครับเขาจึงเกิดความเชื่อมั่นว่ามันจะได้ใช่ไหมครับคราวนี้ผมอยากถามสมาชิกนิดหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ในนี้มีใครเลี้ยงปลาบ้างไหมครับเนี่ยช่วยพัฒนาบ่อมีใครอะไรนี่เนี่ย
ทุกคนแหละ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
เราได้ ความคิด
อืม
ของคนหลาย ๆ คนมารวมกัน
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็ได้ความสามัคคี
ครับ
ชุมชนเราเข้มแข็งขึ้น
โอ
นะฮะ
้
ชุมชนเราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ ที่เราว่างงานเนี่ยเราก็เราก็มีงานทำ
โอ้
นะฮะเรามีงานทำ
ครับ เอาละครับฟังเรื่องปลามาเยอะแล้วเรื่องปลานี่เมื่อกี้นี่นะครับชาฮีมก็พูดถึงว่ามันผูกโยงเกี่ยวกับเรื่องออมทรัพย์ด้วยนะครับอันนึงอยู่ในน้ำอันนึงอยู่บนบกนะครับเป็นเงินอยู่นะครับไม่รู้มันผูกโยงกันยังไงครับพี่เก๋ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
คือมันก็สืบเนื่องมาจากการทำแผนแม่บทชุมชนนี่แหละค่ะ
อืม
ทุกชุมชนเนี่ย มันไม่มีใครเสียสละ
โอ
เราก็เลยบอกว่ามารวมตัวกันทุกคนมาเสียสละกันก่อน
้ อืม
นะคะ เสียสละกันวันละสิบบาท
สิบบาท
ค่ะ
อืม
ทุกคนเลย แล้วก็เอามารวมตัวกัน เอามาไว้ตรงกลาง
ครับ
อย่างน้อยสองเดือน เราก็มีกองใหญ่เกิดขึ้น
โอ
กองใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าพวกเราจะเอาไปทำอะไร
้ ครับ
ทุกคนสามารถที่จะหยิบยืมตรงนั้นน่ะเอาไปทำประโยชน์ได้ หนึ่ง กลุ่มอาชีพ สอง เอาไปทำอาชีพอื่นก็ได้ นอกเหนือจากกลุ่มอาชีพของพวกเรา
โอ
หาทุกค้นก็โอเคทำ
ออมทรัพย์ที่มารวมกันนี่นะครับมีสมาชิกกันเยอะไหม
ค่ะ ประมาณสามสิบกว่าคนค่ะ
สามสิบกว่าคนเป็นกลุ่มแม่บ้านในชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะทั้งเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วย
นอก ตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้วครับ
สาม สองหมื่นเจ็ดค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับอันหนึ่งนะผมน่าสนใจก็คือว่าชุมชนที่นี่เป็นอิสลามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักการบริหารออมทรัพย์นี่ส่วนมากเขาก็บอกว่ามีการคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
ปล่อยเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยนะครับพอมาทำออมทรัพย์ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะขัดกับหลักศาสนาหรือเปล่า
อ๋อ เราไม่มีดอกเบี้ยค่ะ
อ่า
เออ
คืนนี้ไม่มีดอกเบี้ย
ค่ะ เรามีแต่ค่าบริหารจัดการห้าบาท
แล้วทำยังไงอ่ะ
ห้าบาท
อ๋อหมายความว่าหักนะครับสมมติว่ามาลงมาลงหุ้นมาลงออมทรัพย์กันแล้วนี่
เอาเข้ากองกลาง
ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
เวลาคุณจะยืมไปเนี่ย
ยืมไปนะครับอ่า
ค่ะ ร้อยหนึ่งเอามาห้าบาท เอามาให้กองกลาง
ครับ
สองบาทให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่อง
ครับ
บริหารจัดการ
อืม
หนึ่งบาทเยาวชน หนึ่งบาททำบุญ
อืม
หนึ่งบาทในผู้สูงอายุ
โอ
ครบห้าบาทค่ะ
้เรื่องเรื่องเรื่องออมทรัพย์นี่นะครับนูรีกับช่วยบริหารจัดการกันยังไงบ้าง
ก็ทำบัญชีทุกวันค่ะ
อืม
แล้วเก็บเขาก็จะมาฝากที่บ้านเขาจะไปตั้งตั้งกลุ่มเขาจะรู้เป็นร้านค้าค่ะเขาก็จะไปหาที่บ้านฝากกันทุกวันบางคนก็เป็นเดือนแล้วแต่ความสะดวก
ครับ อ๋อ ต่อไปในอนาคตมีวางแผนไว้จะปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ
ผักปลอดสารพิษ ค่ะ
พอผักตรงนี้นะครับปลูกนี่เราจะทำเพื่ออะไรเราวางแผนไว้ไหม
อ๋อ ก็เดิมทีนี่จะคิดเป็นลักษณะที่ว่าเครื่องส้มตำทุกอย่างจะลงบน คันนี้ ตั้งแต่มะละกอมะเขือเทศพริกขี้หนูถั่วฝักยาว
ส้มตำ โอ
จะลงตรงนี้ทั้งหมดเลย
้ อืม
โดยคุณสุพัฒน์ค่ะลุงหยวกเนี่ยค่ะ จะเป็นคนดำเนินการเป็นหัวหน้า
ลุง เลยครับ ครับ
ที่มันว่างเปล่าเราก็กะว่า ส่วนหนึ่งบางทีส่วนที่เราแยกเสียๆเราก็เป็นอาหารปลาไปบ้างที่เหลือก็ ไว้ใช้กินมั่งหรือขายมั่งแล้วแต่
อ๋อคิดว่าทำให้ชุมชนนี้มันเข้มแข็งมันแข็งแกร่งขึ้นนี่มันคืออะไรที่นี่ครับ
ก็คือน้ำใจนะน้ำใจและสิ่ง โยงใยเนี่ย ก็เราก็ต้องเสียสละ บางครั้งเราก็ ต้องให้กำลังใจเขาด้วยนะ
อืม
อันนี้ แล้วก็ให้เขาเห็นผล ให้เห็นผล ที่จะมากได้นะพยายาม ที่จะมากได้ให้เขามีความ ดึงความจิตใจของเขาเนี่ยให้โน้มน้าวเข้ามาเห็นว่าผลประโยชน์ในนี้เราทำแล้วเนี่ยเพื่อครอบครัวและเพื่อลูก ของเราเองในชุมชนเนี่ยนะ
อืม ท่านผู้ชมครับคงได้เห็นชุมชนคนแกร่งที่นี่นะครับชุมชนเกาะ บ้านม้าเกาะบนที่มีการรวมพลังกันเข้มแข็งมากเลยนะครับโดยเฉพาะความร่วมมือร่วมใจโดยอาศัยลักษณะผู้นำเป็นที่ตั้งนะครับถือว่าเป็นชุมชนหนึ่งที่สามารถเป็นตัวอย่างได้นะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีชุมชนอีกหลายชุมชนนะครับที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้นะครับคุณสุเมธ โสฬสนะครับจะพาไปเสาะแสวงหาเปิดหน้าต่างชุมชนต่อไปครับสำหรับผมต้องรอเลี้ยงปลาอยู่ที่นี่ก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างชุมชนในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูชุมชนชุมชนหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเชียงยืนนะครับเราไปชมกันครับว่าชุมชนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ก็ที่บ้านแบกตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับที่เป็นชุมชนตัวอย่างในการที่ต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงสีชุมชนเพื่อแก้ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง การตั้งกลุ่มเลี้ยงโคกระบือกลุ่มปลูกหน่อไม้ฝรั่งกลุ่มทอผ้า กลุ่มทำถุงเท้ากลุ่มทำกระเป๋าโอ้ยนี่เองสาธยายไม่หมดนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วสิครับว่าชาวบ้านที่นี่เขาทำกันอย่างไรจึงรวมกลุ่มกันได้อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบว่าชุมชนแห่งนี้น่าสนใจอย่างไรอาทิตย์หน้าอย่าพลาดนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคม โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน